เจริญธรรมค่ะทุกท่าน เอ่อการทำใจในใจในขณะที่เรารับผัสสะนะคะ ที่ที่ทำมาก็คือสมถะไว้ก่อน เอ่อแล้วก็พิจารณา ในเวลา อย่างรวดเร็ว แล้วเราจะทำใจของเราได้เช่นเวลาเราเจออืม พูดเสียงแข็งเสียงเหี้ยนอะไรนี่ดิฉันยังทำใจลำบากอยู่ ก็ก็พยายามดูตัวเองเออเราก็ได้สงบ สงบปากของเราไปได้ ระดับหนึ่ง อันนี้ก็คือการทำใจในใจของตนเองก็มาพิจารณาตนเองเออวิบากของเราเราได้รับ ฉายานามตัวนี้ซึ่งเราไม่ชอบเลยนะคะ <laughs> ตอนแรกก็ว่าเออเออมันเป็นจริตของเราเราก็คิดอย่างนี้นะคะแต่พอเราพิจารณาแล้ว มันไม่ใช่จริตจริงๆเราจริตยังไงยังไงก็ต้องเอามันออกเพราะมันเป็นสิ่งไม่ดี นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้อง ทำตนเองสงบปากไว้ก่อนสงบ ปากแล้วเราจะได้สงบใจด้วยอันนี้ก็คือสิ่งที่ได้ค่ะ